หา
กินปลากรอบ
ถามความคิดเห็นครับพ่อ ทำไมเราถึงไม่ควรพาแฟนไปกินปลาบ่อย
มันจะฉลาดกว่าเรา มันจะปกครองไม่ได้ มันเสียการปกครอง
ๆโอ้จะสูญเสียการปกครอง
ครับ รู้ทัน
<laughs> เพราะฉะนั้นพยายามเลี่ยง
เลี่ยง
นะเป็นอาหารที่คนมีคู่ จะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองใหม่คู่ครองเก่า
ไม่ควรมากิน อืม
นะคบมา5 ปี10 ปีพยายามหลีกเลี่ยง
แล้วก็ การไปกินไอ้ที่ไม่มีสารบำรุงสมองไหม
อย่างเช่น
ฮะ
อย่างเช่น
ข้าวจี่อย่างเงี้ย
เออเนี่ยเนาะ
อืม
ต้องพากินข้าวจี่บ่อยๆ
ข้าวจี ข้าวโป่งเขาเรียกข้าวอะไรนะ ข้าวโป่ง
พี่เพชร
ครับ มีเทคนิคดีๆ ถ้ากินปลาแล้วฉลาด
อืม
ห้ามกิน ต้องพาไปกินไก่
เออเพราะว่า
นางจะได้เป็นเกาจะได้เดินไม่ได้
มันจะได้ไม่ตามเรา
ตามเราไม่ได้เออ
จะได้ไม่ตามเราถูก
อืม
นี่ก็แท็ก
ใช่
นี่เป็นทริคนะของคุณพ่อบ้านเลยนะ
อืม
เอาที่สบายใจ
ของคุณพ่อบ้านเลยนะพ่อบ้านที่ดูอยู่นะครับนำไปใช้ได้เป็นประโยชน์ครับคลิปนี้
เอาน้ำจิ้มอีก
อืม
นะครับและเป็นโทษนะครับสำหรับ
นี่ควร
นะพ่อบ้านที่แม่บ้านดูอยู่
อืม
<laughs> นะต่อไปนี่นะพาไปกินอาหารถ้าเขาสั่งไก่มานี่แสดงว่าเขาประสงค์ร้ายเราเด้
ใช่
ใช่
เอออันนี้ก็เป็นประโยชน์กับแม่บ้านเด้
ใช่ อันนี้คือคอนเทนต์เสียงพ่อบ้านเสียงตาย
เอานะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแซบกับอาหารครับผม
พี่ตุ๊หนูเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งจบ
บ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
ว้าวแน่
ไม่ให้พูด
อ๋อ
ไม่รู้อยากจะ
คลิปใหม่
นะ
พูดเนี่ย
ฝากทุกท่านไว้นะครับนะคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับผม
ใช่
นะใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานขุมตาแล่
ถ้าชอบกดไลค์
แต่
ขุมตาแหล่ นะมีช่องครูน้อยแฟมิลี่นะครับมีช่อง
ไทยอุดร
ไทยอุดรเด้อ
พี่นัท Channel จบแบบเท่ๆเดี๋ยวสิเอาจบแบบ
เจ้าพูดซ้ำนี่ เจ้าพูดซ้ำนี่เจ้าพูดซ้ำนี่ครับ
โอ้ย
เท่ๆ
ขอบพระคุณ
ไปเอาเขา
ด้วย
ครับสวัสดีคร
พูดคลิปเรา
ไง
ับ
เพราะช่องเขา